งานวันหมอดินอาสา กรมพัฒนาที่ดิน ปี 2566 วันศุกร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ 2566 กรมพัฒนาที่ดิน จัดพิธีเปิดงาน วันหมอดินอาสา กรมพัฒนาที่ดิน ประจำปี 2566 ภายใต้หัวข้อ หมอดินอาสา นำพาการผลิต พิชิตตลาด โดยมีดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานนายปราโมทยาใจ อธิบดีกรมพัฒนาที่ดินกล่าวรายงาน เพื่อเชิดชูเกียรติแก่หมอดินอาสาที่สร้างคุณประโยชน์มาอย่างยาวนาน และทุ่มเททำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ และจัดให้มีกิจกรรมเชื่อมความสำคัญระหว่างหมอดินอาสา และเจ้าหน้าที่กรมพัฒนาที่ดิน รวมถึงสร้างขวัญกำลังใจ ช่วยเหลือดูแลกันและกันของหมอดินอาสา โดยมีคณะผู้บริหารจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกรมพัฒนาที่ดิน เกษตรกร หมอดินอาสาเข้าร่วม ณ โรงแรมยูเพลส มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี พร้อมถ่ายทอดสดผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting และ Facebook Live กรมพัฒนาที่ดินไปยัง 76 จังหวัดพร้อมกันทั่วประเทศ ภายในงานมีกิจกรรมการนำเสนอความรู้ใหม่ด้านเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดิน อาทิ แอปพลิเคชัน รู้จริง พืช ดิน ปุ๋ย การลดก๊าซเรือนกระจกโดยกรมพัฒนาที่ดิน ยาแฝก 6 สายพันธุ์บริสุทธิ์ นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการผลิตภัณฑ์สินค้าเด่นของหมอดินอาสาในพื้นที่ และการบรรยายพิเศษจากหมอดินอาสาที่ปรับเปลี่ยนจากผู้ผลิตเป็นผู้ประกอบการ การซื้อขายสินค้าเกษตรในระบบออนไลน์
หมอดินทำงานเป็นจิตอาสาไม่ได้มีค่าตอบแทนอะไรเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมได้กำชับ ในส่วนของผู้บริหารกระทรวงเกษตรและก็ข้าราชการกระทรวงเกษตรก็คือ เมื่อท่านไม่ได้มีค่าตอบแทนท่านควรจะได้รับเกียรติจากพวกเรา และวันนี้เนี่ยหมอดินก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นก็คือ ถึงแม้ไม่มีค่าตอบแทนท่านทำงานด้วยความสุขจริงๆหน้าตาบ่งบอกถึงความเต็มใจความปลื้มใจที่ได้ทำงานได้ช่วยพี่น้องเกษตรกรด้วยกัน ตรงนี้แหละครับผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นขออนุญาตที่ขอปรบมือดังๆให้กับพี่น้องหมอดินสักครั้งนะครับ